King the Land เป็นซีรีส์เกาหลีที่ว่าด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับกูวอนทายาทตระกูลของแชบอลที่ไม่สามารถทนกับรอยยิ้มอันจอมปลอมเหล่านั้นได้ เขาได้พบกับชอนซารังผู้ที่มาพร้อมกับรอยยิ้มอันสดใสเสมอ แม้ในเวลาที่เธอไม่ต้องการ เนื่องจากลักษณะงานของเธอที่ต้องยิ้มแย้มสดใสอยู่เสมอ ทั้งคู่ต่างก็ตามหาวันที่มีความสุขที่ทำให้พวกเขาสามารถยิ้มออกมาได้จากใจอย่างแท้จริง โดยเรื่องราวของซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับชม King the Land สโบท็อปมั่นคง รวดเร็ว ถอนได้จริง ชื่อนี้การันตีด้วยความไว้วางใจจากผู้ใช้มามากกว่า 10 ปี ตอนที่ 1 คุณหนูยิ้มยากกับหญิงสาวยิ้มง่าย ณ ที่โรงแรม King's Hotel เป็นโรงแรมระดับ 6 ดาวในเครือ King's Group ดังเด่นเป็นสง่าอยู่ที่กรุงโซล วันนี้ชอนซารัง หญิงสาวที่มีรอยยิ้มอันสดใสกำลังมาสัมภาษณ์งานที่เธอรัก ในระหว่างที่เดินเข้าห้องสัมภาษณ์ ส้นรองเท้าของเธอสูงหัก แต่ด้วยไหวพริบและความฉลาดทำให้เธอสร้างส้นเท้าเสมือนขึ้นมา และทำท่าเดินเหมือนยังมีส้นเท้าอยู่เข้าห้องสัมภาษณ์ โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น แต่อย่างไรก็ตาม ซารังมาขอฝึกงานที่โรงแรม King's ทั้งที่เรียนแค่มหาวิทยาลัยปีที่ 2 ซึ่งไม่ตรงตามเกณฑ์ที่ต้องเรียนปีที่ 4 เธอจึงทำใจตั้งแต่แรกแล้วว่าจะไม่ได้ทำงานที่นี่ แต่ถึงอย่างนั้นก็ขอให้ได้ลองเถอะ กับผิดคาดในวันต่อมา ซารังได้รับโทรศัพท์แจ้งมาว่า ผ่านการสัมภาษณ์และได้ฝึกงานที่โรงแรมคิงส์เป็นเวลา1 เดือน ซารังกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจยกใหญ่ ตัดมาที่กูวอน เป็นทายาทของ King's Group วันนี้เป็นวันทำงานวันแรกในฐานะเด็กฝึกงาน พ่อต้องการให้เขาเรียนรู้ตั้งแต่ตำแหน่งล่างสุดไปจนถึงบนสุด แต่แค่วันแรกเขาก็มาทำงานสายซะแล้ว เพราะกระโดดร่มผิดตึก กูวอนนั่งเครื่องบินส่วนตัวมาที่เกาะเชจู แล้วโดดร่มลงมาบนตึกอย่างเท่ๆ ด้วยความเป็นคุณหนู กูวอนเลยทำงานอย่างอะไรไม่เป็น เมื่อถูกหัวหน้างานสั่งให้ไปถ่ายเอกสาร ซึ่งควรจะเป็นงานง่ายๆ แต่เขากลับต้องเปิดโทรศัพท์หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต จนเพื่อนที่ฝึกงานด้วยกันต้องมาช่วย ทีนี้เจ้าเพื่อนสมองล้นคนนั้นก็ไม่รู้อีท่าไหน หมึกพิมพ์เกิดระเบิดกระจายเต็มห้อง ทั้งคู่จึงโดนหัวหน้างานไล่ออก ทั้งที่เพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่วัน โดยในตอนแรกหัวหน้างานไม่รู้ว่ากูวอนเป็นใคร แต่พอรู้เท่านั้นถึงกับหน้าเสียกันเลยทีเดียว แต่กูวอนยอมรับการถูกไล่ออก เพราะเขาไม่อยากจะเป็นเด็กฝึกงานอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ตัดภาพมาที่กูฮารัน เป็นหญิงสาวของกูวอน ทั้งคู่ไม่ค่อยลงรอยกัน พ่อเชื่อใจฮารันในการบริหารโรงแรมคิงส์ ในขณะที่พ่อก็พยายามผลักดันกูวอนให้เรียนรู้เรื่องการบริหาร ติดตรงที่ฮวารันคอยกันท่าอยู่ตลอด เธอขอร้องแกมบังคับน้องชายให้ไปอยู่ในอังกฤษแทน ตัดภาพมาที่ซารังอีกครั้ง เธอมาทำงานเป็นวันแรก งานที่ได้รับมอบหมายก็คือคอยดูแลและทำความสะอาดฟิตเนส ที่ยี้ที่สุดคือต้องคอยเช็ดเหงื่อร่องก้นของแขกที่ติดอยู่บนเก้าอี้ฟิตเนส ระหว่างการทำงานด้วยความขยันขันแข็ง เกิดมีแขกโรคจิตส่งจดหมายเขียนด้วยลายมือชวนขึ้นห้อง ซารังถึงกับโกรธจัดกันเลยทีเดียว แต่ให้บังเอิญกว่ากูวอนดันใส่เสื้อแบบเดียวกับแขกโรคจิตคนนั้น ทำให้ซารังเข้าใจผิด เข้าไปด่าตวาดใส่หน้ากูวอนแบบไม่เว้นช่องว่างให้เถียง กูวอนก็โกรธแบบงงๆไปว่าอะไรกันนี่ โดยเรื่องราวก็ดำเนินไป ซารังถูกย้ายให้มาอยู่ที่ล็อบบี้ด้วยรอยยิ้มอันมีเสน่ห์ของเธอ ฮวาลันบอกเหตุผลที่เลื่อนชารัง ล็อบบี้เป็นหน้าตาของโรงแรม รอยยิ้มของเธอเป็นหน้าตาให้กับโรงแรม ส่วนกูวอนก็เดินทางไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษต่อ เวลาได้ล่วงเลยผ่านไป 7 ปี ณ เวลาปัจจุบัน ซารังได้รับการบรรจุให้เป็นพนักงานประจำของโรงแรมคิงส์ และได้เลือกให้เป็นพนักงานดีเด่นหลายสมัย ในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษ กูวอนกลับได้รับจดหมายปริศนา เขาตัดสินใจกลับเกาหลีอย่างกระทันหัน การกลับมาคราวนี้ เขาบอกกับพ่อว่าต้องการบริหารโรงแรม พ่อดีใจ เพราะคงถึงเวลาแล้วที่ฮวารันกับกูวอนจะต้องพิสูจน์ฝีมือ ว่าใครกันแน่ที่สมควรจะได้เป็นทายาทสืบทอดธุรกิจต่อไป โดยในวันนี้ กูวอนตื่นขึ้นมาจากห้องสวีทขึ้นลิฟต์ไปที่ทำงานวันแรก แต่ก็ได้บังเอิญว่าลืมโทรศัพท์ไว้ที่ห้อง เลขาของกูวอนจึงโทรไปที่ล็อบบี้ให้พนักงานขึ้นไปเอาโทรศัพท์ให้ พนักงานคนนั้นก็คือซารัง แต่ซารังปวดท้องเข้าห้องน้ำจนตัวบิดตัวงอ หัวหน้าก็ไม่ได้ดูอะไรก็ยื่นคำสั่งให้ซารังไปเอาโทรศัพท์ก่อนแล้วค่อยไปเข้าห้องน้ำที่หลัง ซารังก็ต้องทำตาม ในระหว่างทางที่ห้องสวีทเธอเกรงขั้นสุดเพื่อต่อต้านข้าศึก เมื่อเข้าไปในห้อง ซารังเหลือบไปเห็นห้องสวรรค์อยู่บนเบื้องหน้า เอาล่ะ ทำผิดกฎใช้ห้องน้ำของแขกก็ยังดีกว่าปล่อยให้ข้าศึกพังกำแพงมาได้ เมื่อเธอได้นั่งสุขภัณฑ์หรู ความฟินก็บังเกิด ซารังก็ยิ้มออกมาด้วยความโล่งใจ จริงๆก็ควรจะจบไปแบบนี้ ถ้าเธอไม่มือบอนไปหยิบรีโมทเพื่อเปิดม่านไฟฟ้าในห้องน้ำมากดเล่น ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่กูวอนเดินกลับมาที่ห้อง เพื่อมาเอาโทรศัพท์ด้วยตัวเอง แต่เอ๊ะ ทำไมม่านไฟฟ้ามันเปิดเปิดปิดปิด เขาจึงเดินเข้าไปดู ซารังถึงกับหน้าเหวออ้าปากหวอตกใจถึงขั้นสุด ที่เห็นกูวอนยืนมองหน้านิ่งดูเธอปลดปล่อยข้าศึกอยู่อย่างนั้น แล้วตอนที่1ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ที่2 รอยยิ้มอันจอมปลอม เมื่อกูวอนเห็นซารังนั่งหน้าเหวอขณะทำภารกิจส่วนตัวอยู่ในห้องน้ำ เขาจึงเดินออกมารอด้านนอก ซารังกดชักโครกแล้วเดินออกมาทำหน้าเหลือหลา แต่ก็ยังฝืนฉีกยิ้มที่ได้รับจากการอบรมมา ก่อนจะขอโทษที่ใช้ห้องน้ำโดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อมองไปมองมากูวอนเริ่มคุ้นหน้าซารัง เขานึกสักพักจนจำได้ว่าเมื่อ7 ปีที่แล้ว เธอนี่เองที่เป็นคนพูดจาหยาบคายใส่เขา ด่าว่าเขาเป็นพวกโรคจิต กูวอนขอให้เธอขอโทษเรื่องในวันนั้นซะด้วย ซารังจึงตอบปฏิเสธ กูวอนจึงบอกไม่ให้เธอมาเจอหน้าอีก กูวอนก็ตอบไปว่า ได้ค่ะคุณลูกค้า ฉันต้องการแบบนั้นเหมือนกัน ซารังพูดไปทั้งที่หน้ายังฉีกยิ้มตามที่ได้ฝึกอบรมเป็นอย่างดี รอยยิ้มอันจอมปลอม พ่อตั้งกูวอนให้เป็นผู้อำนวยการโรงแรม และสั่งให้จัดพิธีต้อนรับอย่างสมเกียรติ เมื่อกูวอนยืนอยู่ที่โพเดียมเขามองไปที่ด้านล่าง พนักงานทุกคนส่งยิ้มให้กับเขา อาการวิงเวียนก็กำเริบ กูวอนพยายามควบคุมตัวเองแล้วและกล่าวแนะนำตัวเองอย่างสองประโยค แต่คนที่หนักกว่าก็คือซารัง เธอไม่รู้มาก่อนเลยว่าไอ้โรคจิตจะมาเป็นผู้อำนวยการที่นี่ และงานนี้ เพราะเธอต้องเป็นหัวหน้างานแทนพนักงานมอบดอกไม้ให้กับกูวอนนั่นเอง หลังจากจบงานต้อนรับ กูวอนเรียกซารังมาพบที่ห้องทำงานเป็นการส่วนตัว เขาถามด้วยความสงสัยว่าทำไมถึงเรียกเขาว่าไอ้โรคจิต ซารังจึงเล่าเหตุการณ์ในวันนั้น พอได้พูดคุยกันเธอจึงได้รู้ว่าที่แท้ว่าผิดคน ซารังโค้งขอโทษกันยกใหญ่ ก่อนซารังจะออกจากห้อง เธอวอนสั่งให้หยุดยิ้ม อย่ายิ้ม ถ้ายิ้มจะไล่ออก ฉันจะไม่ชอบยิ้มจอมปลอมแบบนั้น ซารังทำตามคำสั่งพร้อมกับสารภาพว่า ตอนนี้เธอไม่พร้อมจะยิ้มให้กับความจริงใจ และขอขอบคุณที่ไม่ให้เธอต้องฝืนฉีกยิ้มอีก ในระหว่างนั้น ฮวารันยังคงระแวงว่ากูวอนจะมาแย่งมรดก กูวอนจึงเปิดอกกับพี่สาวว่า เขาไม่คิดที่จะเป็นผู้สืบทอดธุรกิจ ถึงอย่างนั้นฮวารันก็ยังไม่เชื่อใจเขาอยู่ดี ตัดภาพมาในวันนี้ มีนักแสดงอาวุโสชื่อดังฉายาคุณแม่แห่งชาติ เข้ามาพักที่โรงแรม แต่จะขอสิทธิพิเศษอัปเกรดห้องจากดีลักซ์เป็นห้องสวีทรูมโดยไม่เสียเงินเพิ่ม ซารังจึงตอบปฏิเสธด้วยรอยยิ้มและคำพูดที่ควบคุมอารมณ์เป็นอย่างดี แต่คุณแม่แห่งชาติโวยวายกันยกใหญ่และจะเอาห้องสวีทให้ได้ ซารังก็ได้แต่ตอบด้วยประโยคที่ได้รับการฝึกมาพร้อมกับรอยยิ้มกลับไป เมื่อกูวอนเข้ามาเห็นจึงสั่งให้รปภ.พาตัวคุณแม่แห่งชาติ ที่เขาเรียกว่าเป็นแขกนิสัยเสียออกไปจากโรงแรมซะ จากนั้นก็เรียกซารังให้มาพบที่ห้องทำงาน เขาไม่พอใจที่โรงแรมไม่มีระบบการจัดการกับแขกนิสัยเสียขั้นเด็ดขาด ซารังจึงชี้แจงไปว่า ไม่ว่าจะยังไง เราก็ต้องอัธยาศัยดีกับแขกอยู่เสมอ เธอเป็นมืออาชีพ เมื่อถึงเวลาทำงาน เธอไม่ใช่ชอนซารัง แต่เธอเป็นพนักงานที่ทำงานอย่างมืออาชีพ โดยที่ไม่ใช้อารมณ์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง กูวอนถึงกับอึ้งกับทัศนคติอันยอดเยี่ยมของซารัง และในคืนนั้นเอง ซารังไปเดทกับแฟนหนุ่มที่คบกันมาประมาณปีกว่า ทั้งสองขึ้นไปดูวิวที่กรุงโซลกัน แต่ดูเหมือนแฟนของเธอจะเป็นผู้ชายประเภทประสาทที่ใช้แท็กซี่ส่งกลางทาง แล้วซารังก็เดินขึ้นไปบันไดสูงประมาณ 3,800 ขั้น และเขาอ้างว่าอยากให้เธอออกกำลังกายนั่นเอง และเมื่อไปถึงก็ชมวิวกันแบบชิลๆได้ไม่กี่นาที เพื่อนเขาก็โทรมาชวนให้ไปนั่งดื่มที่งานเลี้ยงรุ่น เขาจึงบอกกับซารังกลับกันเถอะ แล้วมาถึงเมื่อกี้เองนะ แล้วสุดท้ายซารังก็ไปงานเลี้ยงรุ่นกับเขาด้วย เหมือนเดิม เขาทิ้งเธอให้นั่งอยู่คนเดียว ส่วนตัวเองก็ไปสนุกอยู่กับเพื่อนๆ ณ จุดนี้ซารังก็หมดความอดทน เห็นทีจะต้องเลิกกับผู้ชายแบบนี้สักที ภาพตัดกลับมาที่ซารังกับกูวอนที่เดินทางไปที่เกาะเชจู เพื่อถ่ายทำรายการโปรโมทโรงแรมคิงส์ที่สนามบิน กูวอนถึงกับอึ้งไปเลยหลายวินาทีเมื่อเห็นซารังในเดรสสีขาวพร้อมปล่อยผมยาวสลวย ที่นั่นกูวอนมีเรื่องนิดหน่อยแต่มีการจัดการให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยเช็คเงินสด1 ล้านวอน เมื่อถึงเวลาถ่ายทำซารังก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรถึงกับอึ้งเมื่อเห็นกูวอนในมาดสุดเท่ เธอยืนขึ้นแล้วมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป แล้วตอนที่2ก็จบลงแต่เพียงเท่า ตอนที่3ความรู้สึกที่เรียกว่ารัก ณก่อนการสัมภาษณ์จะเริ่มไม่กี่นาที วารันสั่งให้ลูกน้องเอาสคริปต์มาสับเปลี่ยน การสัมภาษณ์รายการสดเริ่มขึ้น ซารังยิงคำถามเกี่ยวกับแม่ที่ใส่กูวอน สีหน้าของผู้ถามเปลี่ยนไปทันที หันมามองตาขวางใส่ซารัง ก่อนจะลุกขึ้นออกจากเซตด้วยสีหน้าไม่พอใจ แม่คือปมในใจ เขาคิดถึงผู้ที่จากไปแทบทุกวินาที แต่ยังดีที่ซารังแก้ไขสถานการณ์เอาไว้ได้ เธอเล่าเรื่องนู่นเรื่องนี่ผ่านไปหลายนาที กูวอนก็กลับเข้ามาในเซตอีกครั้ง ด้วยท่าทางที่ใจเย็นลง เขาขอดูสคริปต์ในมือของซารัง ก่อนจะโยนมันทิ้งไป แล้วการสัมภาษณ์ก็จบลงด้วยดีจากฝีมือของซารังนั่นเอง โดยในวันต่อมาเป็นการถ่ายภาพนิ่งของทั้งคู่ ช่างภาพถึงกับกุมขมับ ถ่ายเป็นร้อยเป็นพันรูป กูวอนไม่ยิ้มสักรูป ลูกน้องหัวหน้าช่างภาพจึงเสนอว่า Photoshop รอยยิ้มให้ได้ โดยงานน่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ แต่ผู้กำกับขอเก็บภาพเพิ่มเติม ซารังกับกูวอนจึงลงเรือประมงไปส่งวัตถุดิบให้โรงแรมใช้ทำอาหาร ในระหว่างอยู่กลางทะเล เรือกลับพัง ในคืนนี้ทั้งสองเลยนอนพักที่โรงแรมบนเกาะ เกาะที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นั่นเอง เกาะแปลกประหลาดแห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยความมืด บรรยากาศอันน่ากลัวเหลือเกิน เกาะวังเวงไม่น่าจะมีโรงแรมน่าจะมีผีซะมากกว่า ซารังเปิดไฟฉายบนไอโฟนเพื่อส่องนำทาง เดินไปยังที่พักที่แสงสลัวสลัว3ดวงอยู่ กูวอนหน้าเริ่มถอดสี แล้วเงาตะคุ่มตะคุ่มก็ปรากฏตัวอยู่เบื้องหน้า นั่นมันผียายแก่ กูวอนถึงกับช็อกสลบเหมือดไป ที่แท้ไหนคุยนักคุยหนาว่าไม่กลัวผี เรื่องมันหนักขึ้นเมื่อซารังต้องแบกกูวอนไปที่โรงแรม ผีที่กูวอนเห็นที่แท้เป็นยายแก่เจ้าของโรงแรม ในคืนนั้นเอง ทั้งคู่ดื่มกันจนเมามายทำให้โมเมนต์ใกล้ชิดกัน ในรุ่งเช้าก็ไปพากันปั่นจักรยานเล่น พอถึงตอนคิดเงินนี่สิ ซารังโวยวายออกมาไม่หยุด นี่มันขูดรีดกันชัดๆ ยายแก่คิดค่าที่พักพร้อมอาหารและค่าเช่าจักรยานเป็นเงิน 675,000 วอน ซารังสวมบทแม่สาวนักต่อ จนยายแก่ยอมลดเหลือประมาณ 350,000 วอนอย่างไม่ค่อยพอใจนัก โดยในระหว่างนั่งเรือกลับกูวอนบ่นซารังไปเสียพลังงานต่อรองราคา จ่ายไปซักก็จบแค่นั้นเอง โดยซารังเล่าว่าคุณย่าสอนเธอตั้งแต่เด็กให้รู้จักคุณค่าของเงิน ยิ่งเป็นการขูดรีดกันแบบนี้ ยิ่งไม่สมควรจะต้องจ่าย ทัศนคติของซารังทำให้กูวอนเริ่มมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เมื่อกูวอนกลับมาที่บ้านก็โดนพ่อด่าซะจนยับ ทำให้พฤติกรรมไม่เหมาะสมตอนออกรายการสด แต่ทว่ากูวอนกลับมองพ่อด้วยสายตาที่แข็งกร้าว แล้วพูดประโยคปริศนาออกมา ผมต้องรู้ความจริงเรื่องแม่ให้ได้ เมื่อพ่อได้ยินประโยคนี้ถึงกับเสียงอ่อนและรีบเดินจากไปทันที ปริศนาเรื่องแม่ของกูวอนมันคืออะไรกันแน่ โดยในขณะที่ซารังได้รับคำชื่นชมที่แก้ไขสถานการณ์ตอนออกรายการสด เธอจึงได้รับการโปรโมทให้ไปทำงานในโซน VVIP ของโรงแรม โดยหลังจากกลับมาจากการติดเกาะ กูวอนก็เอาซารังออกจากหัวไม่ได้เลย เอาแต่คิดถึงรอยยิ้มของเธอทั้งวัน เขาเริ่มสับสนกับความรู้สึกของตัวเอง นี่มันใช่รักหรือเปล่านะ โดยในระหว่างที่กำลังงงๆกันอยู่นั้นกับความรู้สึกในคืนนั้นเอง กูวอนซื้อมาการองไปให้ซารัง แต่ภาพที่เขาเห็นก็คือซารังกอดกันตัวกลมกับแฟนหนุ่มของเธอ แล้วตอนที่3ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วย ขอบคุณครับ